สวัสดีครับ มาเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนที่ สอง นะครับ บี ที Channel ของเราครับ เอฟ เอ็ม แปดแปด นิว ดอท คอม นะฮะฟุตบอล UCL ในค่ำคืนวันพุธนะฮะหลังจากที่คืนวันอังคารก็มีพลิกล็อกเกิดขึ้นแมนยูไนเต็ดพ่ายแพ้ยังบอยส์ในสวิตเซอร์แลนด์นะฮะแต่ว่าเหลือ สิบ คนซึ่งโอ้โหประเด็นก็เต็มไปหมดเลยฮะวันบิสซาก้าโดนใบแดงโอเลกุนนาโซชาโดนด่าเจสซี่ลินการ์จ่ายพลาดโอ้โหทำให้แมนยูแพ้โรนัลโดโดนถอดออกทำไมถอดบรูโน่โอ้โหเต็มไปหมดเลยมึนเลยตอนนี้มึนไปหมดนะนะครับโอ้ก็มากันช้านิดนึงครับเมื่อวานผมพากฟุตซอลนะฮะเดี๋ยวคืนนี้มีอุซเบกิสถานเจอกับทางฝั่งของ รัสเซียติดตามมาได้ห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับทาง พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก นะครับอ่ะเมื่อคืนนี้ให้คำทำนายไปสองคู่ถูกไปหนึ่งผิดไปหนึ่งแมนยูไม่ชนะส่วนบาเยิร์นมิวนิกชนะตามคาดถล่มบาร์เซโลนาเนี่ยถ้าแมนยูแย่บาร์เซโลนานี่ super crisis เลยนะฮะสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ UCL นะครับอ่ะไปดูค่ำคืนนี้กันดีกว่าครับคืนนี้มีลิเวอร์พูลมีแมนซิตี้ลงสนามมีดอร์ทมุนด์ลงสนามมีเปแอสเช นะครับผมไปที่แมนซิตี้ก่อนแล้วกันครับเจอกับเอเบไลป์ซิกครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยไลป์ซิกเคยไปถึงรอบรองชนะเลิศในฟุตบอล UCL นะครับสุดท้ายแพ้ เปแอสเชนะครับแต่นั่นมันยุคของยูเรน นากิสมันวันนี้เป็นเจสันมาร์ช อ่าเจสซี่มาร์ชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อไลป์ซิกตกไปเยอะนะครับจากเกมล่าสุดที่แพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับคือเสียประตูในช่วงเวลาที่ไม่ควรเสียคือกองหลังอ่ะเสียทั้งอุปาเมกาโนให้บาเยิร์นแล้วก็เสียโคนาเต้ให้ลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็หนักเหมือนกันวันนี้ไปเยือนแมนซิตี้ที่เอติฮัดครับโอ้โหซิตี้พวกเขากำลังมั่นใจเลยนะครับเกมเจอเลสเตอร์เนี่ยจริงๆก็ไม่น่าชนะแหละจริงๆเจอเลสเตอร์เลสเตอร์เล่นดีด้วยแต่ว่าก็ยังเก็บสามคะแนนมาได้นะครับเป๊ปก็หมายมั่นปั้นมือจะแก้มือใน UCL ให้ได้หลังจากพอผ่านบาร์ซ่าพวกเขาก็ยังไม่เคยตัวเขาเองยังไม่เคยพาทีมได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตกรอบรองสามครั้งกับบาเยิร์นนะครับแล้วล่าสุดก็เข้าชิงกับ แมนซิตี้เจอกับ ทูเคิลดันแพ้นะครับปีนี้ก็อยากจะขอแก้มืออีกครั้งหนึ่งกับฟุตบอล UCL เพราะพรีเมียร์ลีกก็ได้มาค่อนข้างบ่อยนะครับวันนี้เจอไลป์ซิกครับมีการ rotation เกิดขึ้นแน่นอนฮะข้างหน้าของเรือใบสีฟ้าแต่สบายครับสองประตูมาแน่แน่นอนฮะเรือใบสีฟ้าจะถล่มไลป์ซิกมี สามศูนย์ หรือ สี่ศูนย์ เลยนะครับวันนี้มั่นใจได้เลยกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ผมไปที่ทีมเตะอย่างลิเวอร์พูลแล้วนะครับลิเวอร์พูลเจอเอซีมิลานครับย้อนรอยไปเมื่อปี สองพันห้า ที่เจอหลาดมงแล้วลิเวอร์พูลตีเสมอ สามสาม หลังจากโดนนำ สามศูนย์ นะครับแต่ว่าประสบการณ์ตอนนี้ลิเวอร์พูลมากกว่าเอซีมิลานค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นพอสมควรครับเชื่อว่าพวก เอ่อสำรอง นะครับก็จะโดนถอดออกไปนะครับอาวิฮาวิเอเลียต ขาตัดแล้วแต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีส่วนร่วมแน่นอนเจ็บน่าจะปีหนึ่งนะครับวันนี้สบายครับซาลาตันก็เจ็บนะครับลิเวอร์พูลไม่น่ามีปัญหาปองเคซี่เย่เพิ่งยิงจุดโทษพลาดมา ชิรูอาจจะลงสนามลิเวอร์พูลชนะมิลานสองประตูนะครับและคู่สุดท้ายครับผมมองไปที่เปเชจะถล่มคลับบรูชเพราะฉะนั้นสามคู่นี้ครับค่ำคืนวันพุธแมนซิตี้ถล่มไลป์ซิกลิเวอร์พูลปราบมิลานสองลูกและเปเชถล่มคลับบรูชเลยครับสามคู่นี้จัดไป ใครอยากตามประเด็นหลังเกมที่แมนยูแพ้ไปดูได้ใน TikTok ของผมป๊อป วีระพลครับ พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล ขอบคุณครับ